รอกับข้าวยายแล้ว อ่ะ อันนี้หาวิธีตั้งไม่ได้มึงนับในใจเอาแล้วกัน นะ หาไม่เจอ กดแล้วสมาธิอยู่กับจอ อย่าขยับขาอย่าอะไรเดี๋ยวมันสั่น แล้วก็ห้ามพูดด้วยพูดเสียงข้างนี้นะ น่ากำลังดี10 วิ พอ10 วิเสร็จ ความต่างของสคริปต์สมมติมี ให้มันนิ่งที่สุดไม่ใช่กดตึกไอ้ก็ต้องมานั่งหันหัวหันท้ายอีกเข้าใจไหม พอมันสั่นมันก็ต้องหันหัวหันท้ายมึงจะใช้ขาทำหาอะไรอ่ะ เพราะว่าขามันเหลือน้อยไป เอาใหม่ ช้าไปหน่อยไม่เป็นไรเอาให้จบก่อน เดี๋ยวเราให้มาดูนี่ช้าไปขาเหี้ยขาโยกแล้ว มึงทำไงให้ขาโยกอ่ะไม่ได้ไม่ได้ผิดทำไม ว่าไงมึงขยับละ ลองอีก2 ทีเดี๋ยวมาดูในจอว่าไงเอาให้ smooth ที่สุดอะ smooth แบบที่บอก ภาพเป็นก่อน ทำอะไรคือว่าเผาอะไรวะ มาก่อน ถ้าเป็นงานพิธีคนเดินไปเดินมาไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นกรณีถ่ายแบบ เพื่อเอาไปโปรโมทเอาไปอะไรเงี้ย มันต้องแบบไม่ให้มีคน โอเคอ่ะ นี้เอา บอกว่าเดี๋ยวเอารูป ปกติมันตัวเล็ก ทีนี้วิธีโฟกัส เราจะไม่เอา โต๊ะเยอะไปหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวกล้องมันคิดว่าถ่ายโต๊ะไงเพราะกล้องไม่รู้ว่าเราถ่ายอะไรถูกป่ะ มันก็จะเป็นเทคนิคในการโฟกัสถ้าโฟกัสไม่ได้นะเมื่อไหร่ที่โฟกัสไม่เข้ามึงซูมเข้าไปอย่างนี้เลยเห็นป่ะมันก็จะแบบว่าโฟกัสที่หน้าเพราะกล้องมันจับคิดว่าเราถ่ายหน้าอยู่แล้วแต่พอมันมีอะไรงงๆเงี้ยมันก็จะอย่างงี้ แต่อย่างเช่นยกตัวอย่างนี่อันนี้คือเทคนิคเลยเราหลีก อันนี้เบื้องต้นก็ ถ่ายเหมือน DJI แต่ทีนี้ <coughs> กรณีนี้ ไปถ่ายแบบ บ้านไม้แล้วมันสะเทือน หรือว่าไปอยู่ในที่ที่มันแบบสะเทือนแล้วไอ้นี่มันทำให้ภาพมันสั่นใช่ป่ะ
อืม
ก็อีกหน่อยนึงแล้วกันไหนๆก็ไหนๆละ
เออเป็นไง
เพราะว่ามันไม่ยอมมาสักทีอะไรเงี้ยแต่กล้องเปิดอยู่ถ้ากรณีนานๆก็ปิดได้ถูกไหม ตอนนี้ถ่ายอยู่เราป้องกันประหยัดแบตเราอันนี้ได้ปิดนี้ ประหยัดแบตแล้วเราดูนี้แทนโอเคมันเข้ามาฟัง เราต้องหันนะต้องหัน
เฮ้ย
เห็นปะ
มองไม่เห็นอะ
ทำไมไม่เห็น อ้าว เหรอหรือว่ามันต้องดึงจอป่ะ ดึงนะ อ๋อมันต้องดึงจอนี่
เอาละ
ไงดึงออกมาแล้วอย่างนี้จอมันสามารถอย่างนี้ได้ มันสามารถงออย่างนี้ได้เพื่อที่จะก้มลองเลยลองเลย
อืม
โอเคป่ะ
เออ
อย่างเงี้ยกรณีแบตจะหมด เราสามารถใช้นี้อันนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งถ่ายกลางแจ้ง มึงจะมองไม่เห็นว่าแดดมึงส่องเหมือนดูมือถืออ่ะ มึงส่องอย่างนี้ อย่างนี้ ใช่ป่ะมันจะเห็น เอาตอบก่อน แกแม่งเผาเหี้ยอะไรมัน ให้มันนิ่งๆ อันนี้โอเคไหม
ก็โอเคนะ
ไม่เมื่อยใช่ป่ะอันนี้อยู่นี่ อันนี้ลองติดเดี๋ยวมันเมื่อย
มันติดไม่ได้
โอเค ห้าเพน
อืม
ห้าแพนเหมือนนี่เลยเหมือนDJI เลยเฮ้ยไปไหนไปกับเบียร์
เช็ดของไง
เอ้ย
เฮ้ยหน้า
ส้มตำหมดยัง
รู้แล้วเว้ย
โอเค
รู้แล้วเว้ยทำไมเหม็นเว้ยเฮียฝั่งนู้นเผาขยะเห็นป่ะ
เอา
มันเนี่ยไม่รู้ทำไงเนี่ย <coughs> นะ ใช่ไหมพวก
เอ๊ะ
ใช่ไหมพวก นี่ไอ้หน้าแสบคอจังเนี่ย
จมูกพี่จูติดปากอ่ะ
เนี่ย
อ่า
ไปอะ
อ่ะนี่อ่ะเดินเอาแผ่นไป ไป ที่รถตู้ เดี๋ยวเดินหารถตู้ เดินก้าวยาวๆนิดนึง เอาขนาดแล้วกันนะเดี๋ยวไม่ฝืนนี่ ลองเดินถอยหลังดู รักษาระดับหัว กับพื้นน่ะ ขึ้นไปหน่อยมันมีหลังคาบ้านเป็นองค์ประกอบ วิธีขึ้นไม่ต้องขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมเราแค่แหงนกล้องก็ขึ้นแล้วถูกละ